ต้องไปโรงเรียน
แม่ตุ้ยสวัสดีค่ะ
ไปซื้อข้าวกินเลยเร็วกิน กันจ๋านู่น ลูกยังเล็กๆนู่นเต็มตอกเต็มต้นเลยโอ้ กิ่งนู้นก็เยอะ ส่งเด็กไปโรงเรียน ไปเรียนนะ พอหันมายัง น่ารัก ไปโอ้ยแฉะไป ซื้อข้าวกิน
หนูเดินเหยียบ
ฝนตกแฉะจ้ะ เดี๋ยวก็ตกอีกมืดๆครึมๆอะไรดี
จ้าหนูซื้อหนูกินไหมคะ
กี่นาทีแล้วเนี่ย ถึงกัน เมย์คือดีเมย์
แม่สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่ได้ยินหรอกเมย์ทำอะไรไม่รู้ โอ้ต้องไปโรงเรียน
แม่ตุ้ยสวัสดีค่ะ
ไปซื้อข้าวกินเลยเร็วกินจ้า มองไม่เห็นนาที เมื่อเช้าแม่ค้าขายของมากเลยเพื่อนๆเนี่ย โอ้ ทุกกิ่งทุกไอ้นี่เลยขายกับข้าวสารพัดจ้ะอาหารสดไป อาหารสดตลาดย่อยจ้ะเรียกตลาดย่อยก็ว่าได้ มีทุกอย่างที่เราต้องจ้านู่น ลูกยังเล็กๆนู่นเต็มตอกเต็มต้นเลยโอ้ กิ่งนู้นก็เยอะ เลย ดอกมากเลยจ้ะนู่นข้างบน โอ้ ส่งเด็กไปโรงเรียน ไปเรียนนะ พอหันมายัง จะวัดประจำวันวันจันทร์ก็ต้องไปเรียน น้อยหนา ออกลูกเต็มเลย ออกตลอดเลยจ้ะเพื่อนๆโอ้ยออกตามโคนตามอะไรไปหมด เดินดีๆมันแฉะ
ตรงนี้
เดี๋ยวออกปากซอยแล้วจ้าเพื่อนๆจ้านะ ไหนโอ้ต้องไปโรงเรียน
แม่ตุ้ยสวัสดีค่ะ
ไปซื้อข้าวกินเลยเร็วกิน นู่นไปนู่น
เอามา
เดินดี ยายกดแล้วนะกดออกแล้ว เนี่ย ก็ร้านขาย เนี่ย ก็ร้านขาย เต็มเลยจ้ะ
แม่หนูอยากหายาย
เร็วๆเดินลูกสาวนะ เสียงยายเมย์ทำอะไร เอา
มาม่าสวัสดีค่ะ
ไปเร็วๆการ แม้กระทั่ง เห็ดเพาะ มดแดง สารพัดจ้ะถ้าเขาอยากได้คือว่ามีทุกอย่างจ้ะถ้าเขาอยากได้ นู่นไปนู่น
เอามา
เดินไป ได้กดแล้วนะกดออกแล้ว ออกเลยเพื่อนๆเนี่ย โอ้ ทุกกิ่งทุกไอ้นี่เลยแฉะอยู่ไปลูกไปซื้อข้าวกิน
ยาย ไก่มันเอานั่ง
ไก่ตีไก่ตี
ไก่ตี
ไก่ตีด้วย นะการ แม้กระทั่ง เห็ดเพาะ มดแดง สารพัดจ้ะถ้าเขาอยากได้คือว่ามีทุกอย่างจ้ะถ้าเขาอยากได้ ถึงกัน เมคือดีเม
แม่สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่ได้ยินหรอกยูเมทำอะไรไม่รู้ ใครอยากกินจ้ะ นี่ก็ร้านขายปลาจ้ะ เดี๋ยวจะข้ามถนน พาน้องโมไปซื้อข้าวกินแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆกันจ๋านู่น ลูกยังเล็กๆของเต็มตอกเต็มต้นเลยโอ้ กิ่งนู้นก็เยอะ ถึงกัน เมคือดีเม
แม่สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่ได้ยินหรอกยูเมทำอะไรไม่รู้ น้อยหนา ออกลูกเต็มเลย ออกตลอดเลยจ้ะเพื่อนๆโอ้ยออกตามโคนตามอะไรไปหมด มาอยู่ ไปกิจวัตรประจำบ้านของน้องอันจ๋านู่น ลูกยังเล็กๆของเต็มตอกเต็มต้นเลยโอ้ กิ่งนู้นก็เยอะ น่ารัก ไปโอ้ยแฉะไป ซื้อข้าวกิน
หนูเดินเหยียบ
ฝนตกแฉะจ้ะ เดี๋ยวก็ตกอีกมืดๆครึมๆมาอยู่ ไปกิจวัตรประจำบ้านของน้อง น่ารัก ไปโอ้ยแฉะไป ซื้อข้าวกิน
หนูเดินเหยียบ
ฝนตกแฉะจ้ะ เดี๋ยวก็ตกอีกมืดๆครึมๆแฉะตี ไปไหนนะไปไหนนะ
นู่น
ไปหากินของเขา มีไก่ตีด้วยจ้ะไก่แจ้ไก่แจ้เลยเพื่อนๆเนี่ย โอ้ ทุกกิ่งทุกไอ้นี่เลย น่ารัก ไปโอ้ยแฉะไป ซื้อข้าวกิน
หนูเดินเหยียบ
ฝนตกแฉะจ้ะ เดี๋ยวก็ตกอีกมืดมืดคึมคึม พวงละ2-3 ลูกออกเต็มเลย โอ้ ดกมากเลยจ้ะงวดนี้ดกมากเด็กไปโรงเรียน ไปเรียนลูก พอหันมายัง โอ้ต้องไปโรงเรียน
แม่ตุ้ยสวัสดีค่ะ
ไปซื้อข้าวกินเลยเร็วกินของ เดินออกมาแป๊บเดียวก็มีที่ซื้อ ของขายของเยอะแยะเลยจ้ะเพื่อนๆสะดวกสบายจากใกล้บ้านต้องเดินไกล เดินดีๆมันแฉะ
ตรงนี้
เดี๋ยวออกปากซอยแล้วจ้าเพื่อนๆจ้านะ ไป พวงละ2-3 ลูกออกเต็มเลย โอ้ ดกมากเลยจ้ะงวดนี้ดกมากโอ้ต้องไปโรงเรียน
แม่ตุ้ยสวัสดีค่ะ
ไปซื้อข้าวกินเลยเร็วกินหมดเลย ดูสินะ <coughs> ดกมากเลยงวดนี้เพื่อนๆจะวัดประจำวันวันจันทร์ก็ต้องไปเรียน หมดเลย ดูสินะ <coughs> ดกมากเลยงวดนี้เพื่อนๆ อะไรดี
จ้าหนูซื้อหนูกินไหมคะ
กี่นาทีแล้วเนี่ย พวงละ2-3 ลูกออกเต็มเลย โอ้ ดกมากเลยจ้ะงวดนี้ดกมากน้อยหนา ออกลูกเต็มเลย ออกตลอดเลยจ้ะเพื่อนๆโอ้ยออกตามโคนตามอะไรไปหมดใครอยากกินจ้ะ นี่ก็ร้านขายปลาจ้ะ เดี๋ยวจะข้ามถนน พาน้องโมไปซื้อข้าวกินแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋าต้น น้อยหนาต้นนี้ออกลูกดกดกออกอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆลูกเล็กๆน้อยๆเริ่มออกกันเต็มเลย
แม่จ๋า
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า แฉะอยู่ไปรู้ไปซื้อข้าวกิน
เนี่ย ไก่มันเอานะ
ไก่ตีไก่ตี
ไก่ตี
ไก่ตีด้วย เลย ดอกมากเลยจ้ะนู่นข้างบน โอ้ ใครอยากกินจ้ะ นี่ก็ร้านขายปลาจ้ะ จะข้ามถนน พาน้องโมไปซื้อข้าวกินแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆใครอยากกินจ้ะ นี่ก็ร้านขายปลาจ้ะ จะข้ามถนน พาน้องโมไปซื้อข้าวกินแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆอะไรดี
จ้าหนูซื้อหนูกินไหมคะ
กี่นาทีแล้วเนี่ย ไก่ตี ไปไหนนะไปไหนนะ
นู่น
ไปหากินของเขา มีไก่ตีด้วยจ้ะไก่แจ้ไก่แจ้จ้า มองไม่เห็นนาที ไป เมื่อเช้าแม่ค้าขายของโอ้ต้องไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะ
ไปซื้อข้าวกินเลยเร็วกินน้อยหนา ออกลูกเต็มเลย ออกตลอดเลยจ้ะ